พบกับไทรัฐอีกแล้วนะคะไทรัฐจะมาตำส้มตำใส่ ราดกับปลานี่ค่ะ ต้องแกะ แกะยากอีกต่างหาก เอ้ยไม่ยาก โอเค ก็แกะออก ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็จะหั่น ก็ แล้วก็จะมาคมมีดกับบุคม ไม่หรอก แล้วจะใส่น้ำซุปให้แฟนด้วยค่ะถ้ากินไม่หมดหรอกคนเดียวชิ้นนี้แบ่งกับแฟนสองคนเนาะ ของแฟนก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าให้เขา
Skal jeg fyre opp til når du kommer her?
นี่ค่ะก็แล้วก็ จะ ถ้าจะเอาทั้งหัวให้แฟนหรอกเอาทั้งหางเจ้าของ มันไม่ค่อยมีเนื้อตรงเนี้ย แล้วกิน ถ้าเราจะหั่นยังไงให้แฟนดีอะ
Si for jeg skal sette på strømmen på bilen.
Kvart på fem.
4:45.
Ja, kvart på fem.
Skal jeg sette på da?
Ja.
Mm.
นี่ค่ะจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าๆให้แฟนเนาะ เพราะว่า เขาจะเอาใส่น้ำซุป ใส่ทำน้ำซุปร้อนแล้วก็โยนลงไปนะคะง่ายๆเนาะ แมนหมดเลยเนี่ย แล้วก็กินนิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ แบ่งกันกินมันมีน้อยเนาะ สองผัวเมียแบ่งกันกิน เราไม่มีเยอะ ประมาณนี้แหละค่ะ ได้แล้วได้ปลาแล้ว มาโชว์ไข่ยังไงให้ไข่มันติด ไอ้ทำไม่เป็นนะ แล้วก็ ใส่พริกลงไปมีกระเทียมเก่าที่ธนหั่นกินอะไรกับอะไรไม่รู้แล้วก็ใส่ลงไปด้วยช่างมันดีกว่าทิ้งอะเนาะแล้วก็ใส่นี่ลงไปเพื่อตำ โอเค ชอบใส่ก็จะตำลงไปด้วยกันอย่างนี้ค่ะโอเค ตำบักหุ่งค่ะ แล้วเราไปต้มแล้วก็ผสมน้ำปลาร้าเป็นขวดสำเร็จรูปด้วยอยากให้มีรสปลาที่แบบว่าปลาแดกอีหลีอะค่ะก็เลยเอาปลาแดกอีหลีที่จริงเขาเฮ็ดมาเขาก็ต้องผสมมาแล้วแต่ถ้าอยากได้ปลาร้าที่แบบว่ามันเป็นปลาร้าสิเนาะเขาเอิ้น ไม่ใช่ยังไม่ผสมเอาผสมลงไปด้วยมันจะได้มีกลิ่นปลาร้าที่เข้มข้นนะคะ ประมาณนั้นว้าวลาย โอเค ทีนี้ เขาเอาสากออกก่อนเนาะ แล้วก็บักเลนค่ะเขาก็เอาลงนี่ค่ะ เราก็ตำเครื่องก่อนเนาะ แล้วก็ ตำเครื่องตำอะไรให้มันเรียบร้อยอย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบเล่นลูกใหญ่ด้วยเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ไทยรัฐจะแบ่งแฟนด้วยปลาค่ะมันมีน้อย แบ่งกินอย่างที่บอกอะเนาะ จะกินผู้เดียวมันก็สิจังไหนมันบ่ค่ะเขาก็แบ่งกับผัว แต่ผัวก็จะกินส้มตำกับไทยรัฐแบบนี้ไม่เป็นเนาะแล้วก็ทำแบบอย่างอื่นให้เขาเขามีน้ำซุปแล้วเขาก็มีกับข้าวเขาอยู่แล้วเนาะ แต่เขาก็จะมีน้ำซุปปลาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะน้ำซุปปลาแฟนนะคะ โอเค ทีนี้ใส่หมดเลยบ่ ใส่หมดเลยละ เอาบักนาวอยู่ใส่แบบนี้โอ้ย ถ้าลืมมะนาวเดี๋ยวไปเอามะนาวก่อนนะ เดี๋ยวไทยรัฐกลับเดี๋ยวไทยรัฐกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกไปทำงานอีกรอบนึงค่ะ ก็จะค่ำแหละกลับมา แต่ไม่ เหนื่อยค่ะไปเก็บกระป๋องไปเก็บกระป๋อง <laughs> บ่เมื่อยบ่เมื่อย <laughs> ไปเก็บขวดไปเก็บขวดขวดหนึ่งมันตั้ง3 บาทสามที่นี่ใช่ไหมมันก็9กว่าบาทบ้านเรานุ่นใช่ไหมนับถูกไหมแล้วก็สองมันก็สองกว่าหรือว่าสองเนี่ยมันก็ เท่าไหร่อ่ะ ไปเก็บขวดบ่เมื่อยแล้วบ่เมื่อยเอาไปเฮ็ดงานบ่เมื่อยอีหลี บ่เมื่อยอีหลีค่ะเพราะว่า เราสบายใจนะคนเรามันสบายใจ ใช่ไหมคะ สบายใจก็ไปเฮ็ดงานจะบ่ไม่เหนื่อยค่ะงานตรงนี้ไม่เหนื่อยมันสนุกด้วยแล้วได้ไปเก็บขวด ด้วยอะค่ะ แล้ววันนี้นะมีหลายห้องไทยรัฐเห็นเขาขึ้นบอร์ดเขาเอื้อนบอร์ดบอกค่ะไทยรัฐมองอยู่ว่าห้องนั้นนะอยู่ถึง6 โมงใช่ไหม <laughs> เพราะบางวันเนี่ยอยู่ถึง3 โมงอะไรแบบนี้ค่ะแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน แล้วมีกี่ห้องเมื่อวานนี้ก็ได้ตั้งครึ่งถุงก็จะว่าครึ่งกระสอบเนาะ เอามาตำส้มตำเดี๋ยวจะให้มาดูใกล้ๆว่าใส่อะไรลงไปบ้างเลยโอ้ยเมื่อเราใส่ อันนี้ปลาแดกนะคะนี่ค่ะเราก็ผสมน้ำปลาแดกลงไปน้ำปลานะคะ กำลังเล่าเรื่องเก็บกระป๋องนี่ว้าว มาก มันสนุกค่ะแบบว่ามันบางทีมัน ถังหนึ่งแบบมันตั้งครึ่งเนี่ยบางทีเปิดห้องเข้าไปไปดูว้าว มันอยู่ใน บอกไปถูก ก็ไม่ได้เก็บมาให้เจ้าของนะไม่ใช่ว่าอย่างนั้นนะ แล้วเอามาขายแล้วมันสนุกอะมันแบบว่าเอาไปป้อนเหรียญนะ แล้วเราก็เก็บเงินไว้ใช่ไหมแล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปอย่างที่ไทยรัฐบอกนะคะ แล้วก็ใส่อะไรลงไปอีกตำแรงโอเค ไปสิ ที่สำคัญอันนี้น้ำมะขามเปียกบอกน้ำมะขามเปียกค่ะก็ น้ำปลา ถ้าเราปรุงก่อนเนาะ ผงชูรสนี่ขาดไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ยาวแท้ไม่ตัดดิ เอา โอ้ยได้หลายอยู่นี่วันนี้ใส่เยอะหน่อยเอา โอเคจะให้ดู <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ใส่อันส้มตำลงไป เดี๋ยวก็จั่วๆนิดนึง จั่วๆมัน มากอย่างเงี้ยเราเพิ่มอัน น้ำมะขามไปเล่นไทยแล้วชิมไปแล้วเมื่อกี้มัน แล้วก็ใส่อันนี้ไปลงไปผงชูรสใส่ได้ยังโอ้ยใส่ละโอเคเห็นไหมจะใส่อีกรอบ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปให้หมดค่ะ จะได้ตำ ใส่อันเขาเอื้อนยัง มันจะได้เห็นไหมคะเนี่ย ว่าถ้าเราอยากให้เห็นไว้เนาะยังไม่ได้เดี๋ยว เขาก็จะเอานั่นมาผสมนะคะเนาะ ประมาณนั้น นี่ค่ะ ว่า มันจะได้บกกรอบใช่ไหม มันไม่พอปลาร้า โอ้เผ็ดพอละโอ้แซ่บแซ่บ มาแซ่บค่ะ แต่เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้เผ็ดครับ มันจะเผ็ดมากพริกอ่ะ เดี๋ยวเราจะตักยังไงค่ะ เข้าไปในนั้นก่อน ใส่มะนาวให้หมดค่ะ งงมเทาๆ งงมเทาๆส้มตำเยอะไปเนี่ย โอเคเราจะใส่จานเก่านี่แหละค่ะโอเคไม่มีเยอะแต่ก็แพ้ก็จะมาโชว์เหมือนเดิม วางผักอันนี้ลงไปสักหน่อย นี่เนาะโอเค อันมันมีค่ะโอเคแล้วก็มีมะเขือ หนึ่งลูก มะเขือสักลูกหนึ่งค่ะ มีแค่นี้ โอเคไม่เป็นไรกินคนเดียว เขาแฟนเขากินอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะเองด้วยนะโอเควางลงรถเอา วางข้างๆหรือวางตรงกลางดีค่ะ เราจะราดน้ำส้มตำลงไปในปลาของเราเองนะคะ ค่ะเห็นไหมกลมหน้ากลมตาเห็ด มันไม่มีเยอะ จะโซ่เต็มถาดกันจะได้โอเคพอละ แล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งกับแฟนโอเค ทีนี้ ก่อนไทยรัฐอยู่เอ้ยได้คนละครึ่งแหละเอา ทีนี้แบ่งออกนิดนึงเพราะว่ามันเยอะเกินค่ะ เธอว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้กินกับข้าวตอนเช้าพรุ่งนี้ได้เนี่ย ใช่ไหมทอดไข่อย่างเงี้ยเป็นหรือว่าตอนที่เลิกงานกลับมาอย่างเงี้ยก็แบ่งไว้ถ้วยน้อยเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะโอเค ทีนี้ เป็นตะวุ่นวายสายสมอยเอาน้ำน้อย โอเค โอเค ประมาณนี้ แบ่งไว้ เพราะว่ามันเยอะเกินมันราดมันจะแบบว่ากินแล้วมันเป็นไข่มันจะเหลือเด่นนะเนาะเขาเอื้อนมันบอกครับ เขาเอื้อนอย่างมันถ้ากินไม่หมดเราค่อยเทลงอย่างเงี้ย <laughs> โอเค เราจะกะประมาณว่ากินได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเนาะ โอเค อ้ย เทลงให้จัดๆเลยเนาะเทลงจัดๆเห็นปะเนาะ เขาเทไหมเนาะ เขาต้องเห็นน้ำไหม น้ำซุปไม่ได้น้ำมันคือ อลองอแรง โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ ปลามันไม่เยอะที่จริงเขาต้องเอาปลาไว้ข้างบนบอกคือได้ <laughs> โอ้ยเนาะ จะโซเอาปลาข้างบนหน่อยโอ้ยปลาอยู่ข้างล่างหมดโซจังใด โอเค ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็มีขนมจีนนิดนึงด้วยอย่างนี้ค่ะ มันก็กินง่ายๆเนาะคนเดียว โอเค กินพ่อเจาะเลยใช่ไหมคะ โอเคเขาโชว์ไปด้วยอย่างเงี้ย โชว์แฟนคลับไทยรัฐ <laughs> มีแฟนคลับด้วยนะมีแฟนดู ก็มีคนมาดูไทยรัฐดูนะคะทุกวัน มีบ้างเหมือนกันนะคะ เราก็ทำให้ คุณหนึ่งคนที่มาดูไทยรัฐหรือว่าย้อนดูก็ตาม สำหรับคนพิเศษ แต่กี่คนก็ไม่สำคัญค่ะไทยรัฐมีความสุขที่ได้ทำตรงนี้นะคะไทยรัฐอยู่ตรงนี้ไทยรัฐมีความสุขมากนะคะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญเนาะ โอเค ที่สำคัญเราก็มาโชว์ส้มตำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไทยรัฐจะทำของแฟนด้วยเนาะอันนี้ของไทยรัฐเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็พร้อมข้าวกี่ที่ไทยรัฐทำไม่ค่อยดี แต่ว่าไทยรัฐก็จะไปถามพี่สาวก่อนว่าเขาทาไข่ยังไงให้ไข่มันติดข้าวกี่อะค่ะ <laughs> เขาทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างงี้สิบ่ได้ลักอันป่าผัวมาใส่อันของเจ้าของบอกว่าทีนี้ นี่ค่ะก็ประมาณนี้โอเค <laughs> สิใส่บักกันเห็นนำบ่ได้ เฮ้ย อันนี้ก็สิใส่อันนั้นก็สิใส่ มันก็เลยเต็มบ่เห็นว่าอันป่าเอาไปเอาปลาไม่เห็นแล้วโอเคแค่นี้ละค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เละอยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะซุปเนาะน้ำซุปปลานะคะแต่ปลามันไม่เยอะ เห็นไหมน้ำซุปปลาค่ะของแฟนไทยรัฐเห็นไหมคะ ก็น่ากินค่ะของแกอยู่ ทีนี้นอกจากไทยรัฐจะเพิ่มปลาลงไปแฟนเนาะ มันก็จะได้แบบว่า ได้กิน ถ้าแกอยากจะอุ่นให้มันสุกสนิทก็ให้แกทำเองเนี่ยค่ะ อันนี้เราทำให้ดูว่า ประมาณนี้ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยอยากให้มาเห็นใกล้ๆ เดี๋ยว ยกไปนู่นดีกว่า นี่ค่ะ ถ้าก็ ทำอย่างนี้ให้แฟนเนาะให้แก อัน นั้นเองอะค่ะ แล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะไทยรัฐจะให้ดูใกล้ๆเลยเนาะตอนนี้โอเคบ๊ายบาย นี่แหละค่ะก็จะมาโชว์ อย่างของแฟนไทยรัฐเนาะเดี๋ยวก่อน อันนี้ของแฟนไทยรัฐย้ายมาตรงถ้าแกอยากจะแบบว่า แกต้องไปทำความร้อนอีกก็แล้วแต่แกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็โอเคอยู่ค่ะนี่ ได้อยู่โอเค นั่นก็ของแฟนเนาะ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ก็ <laughs> เป็นข้าวกีแล้วก็อะไรเนี่ย ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ